ตาเอียงไม่ได้มาจาก การอ่านหนังสือแบบเอียงๆหรือว่าการเอียงคออ่านหนังสือครับ และสายตาเอียงไม่ได้เป็นสาเหตุ ให้ขีดเส้นไม่ตรง สายตาเอียงไม่ได้เกิดจากการเอียงคอดูโทรทัศน์ หรือการเอียงคอดูโทรศัพท์ แต่สาเหตุหลักจริงๆของสายตาเอียงเกิดจากการที่กระจกตามีความโค้งไม่เท่ากัน ไม่เรียบ ทำให้การหักเหของแสงเกิดจุดโฟกัสหลายจุด ไม่ได้เป็นจุดเดียว นอกจากกระจกตาไม่เรียบแล้วครับ เลนส์ก็จะมีส่วนที่ทำให้เกิดสายตาเอียง ผู้ที่มีอาการสายตาเอียงก็จะมีอาการเห็นภาพซ้อน เห็นภาพไม่คม มีอาการปวดหัว ปวดตา ตาล้า หรือมีอาการแสบตาอยู่บ่อยๆ ชอบหยีตาเวลามอง ไม่ว่าจะเป็นมองระยะใกล้ หรือว่ามองระยะไกล อาการยอดฮิต ก็คือตอนกลางคืนมักจะเห็นแสงไฟแตกเป็นแฉก หรืออาจจะเห็นแสงไฟฟุ้งๆ แสบตา ก็เป็นปัญหาหลักของสายตาเอียงครับ ถ้าเราเกิดปัญหาสายตาเอียงแล้วครับ เราจะทำยังไงต่อ หากมีปัญหาสายตาเอียง เราอาจจะต้องพึ่งตัวช่วยที่ทำให้เรามองเห็นชัดขึ้นครับผม ก็คือแว่นตาหรือว่าคอนแทคเลนส์ สำหรับผู้ที่เลือกใช้แว่นตา ผู้ที่มีสายตาเอียงมาก มีปัญหาในการใช้สายตาบนแว่นตา หรือถ้าเกิดเราใช้สายตาเอียงที่ค่อนข้างที่จะตรงกับค่าสายตาจริงของเราเลยในครั้งแรก จะมีผลทำให้เราใช้แว่นสายตานั้น ได้ยากมากยิ่งขึ้น ทีนี้เราอาจจะต้องพิจารณากับการใช้ แว่นตาที่มีกำลังสายตาเอียงเนี่ยน้อยก่อน หรือว่าอาจจะลดลงครึ่งหนึ่งเลย เพื่อทำให้เราปรับตัวกับแว่นตานี้ได้ดีขึ้น ในที่นี้หมายถึงอาจจะต้องมีการเปลี่ยนแว่นบ่อยหน่อยครับ เพราะเราจะต้องฝึก ในการใช้สายตาเอียง ในส่วนของคอนแทคเลนส์เนื่องด้วยสายตาเอียงเกิดจากพื้นผิวกระจกตาที่ไม่เรียบ ส่วนของคอนแทคเลนส์ก็จะมีความยุ่งยากในการ fitting นิดนึงครับ ก็คือมีให้เลือกอยู่ สอง แบบ คือ Hard Contact Lens หรือว่า Soft Contact Lens Hard Contact Lens จะเป็น Contact Lens ชนิดแข็ง Soft Contact Lens จะเป็น Contact Lens ชนิดนิ่ม ก็คือในส่วนของ Hard Contact Lens เนี่ยครับ ก็จะเป็นการกดกระจกตาของเราให้เรียบ ก็จะแก้ไขปัญหาของสายตาเอียงได้ดีกว่า อาจจะต้อง fitting กับผู้เชี่ยวชาญ เช่น นักทัศนมาตรหรือจักษุแพทย์ ส่วนในเรื่องของ Contact Lens ชนิดนิ่ม Contact Lens ชนิดนิ่ม ก็อาจพิจารณาใช้สำหรับผู้ที่มีสายตาเอียงค่อนข้างน้อย หรือผู้ที่มีกระจกตาค่อนข้างเรียบกว่า และขอเน้นและย้ำนะครับว่าการใช้ Contact Lens ต้องระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องความสะอาด